เดี๋ยวจะแก้ OBS จอดำนะคะ ของค่าย AMD ที่ใช้อยู่โน้ตบุ๊กการ์ดจอแยกนะคะ เข้ามาตรง Windows แล้วก็พิมพ์ Edit ค่ะ เลือกตรงนี้ Edit Power Plan นะคะ แล้วก็ให้มาคลิกตรงที่ Change Advanced Power Setting ตรงนี้ เลื่อนลงมาล่างสุดค่ะ กดบวกตรง Switchable Dynamic Graphic ตรงนี้ แล้วก็กดบวกอีกที Global Setting เลือกตรงนี้จากตอนแรก มันเป็น Optimize Power Saving ตรงนี้ ให้กดเปลี่ยนเป็น Force Power Saving Graphic บนสุดนะคะ เลือกตัวนี้ ข้างล่างก็เหมือนกันให้เลือกเหมือนข้างบนเลยนะคะ กดโอเค แล้วก็มาเปิดดูอีกทีมันจะมีภาพขึ้นมา ส่วนใครที่ยังทำไม่ได้ก็มันมีวิธีอื่นอยู่ใน YouTube เนาะ กว่าจะทำได้ไอ้แม่ย้อย